โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับเยี่ยมสู่ช่อง TMP Racing นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องว่าเครื่อง Rotary เนี่ยมันกินน้ำมันไหม มันใช้งานประจำวันได้หรือเปล่า ทั้ง Rx7 Rx8 ผมจะเน้นแค่ สอง รุ่นนี้นะครับ Rx7 กับ Rx8 แต่ส่วนถ้าเรื่องเป็นรถอะไรก็ตามที่วางเครื่องยนต์ Rotary เนี่ย ก็จะอยู่ในคลิปนี้ด้วยทั้งหมด ซึ่งอ่ะคำถามแรกเลยนะที่ผมจะเห็นกันว่า มันจะเป็นคำถามที่ผมรู้สึกว่ามันเกลื่อนที่สุดแล้วสำหรับคนที่ไม่มีความรู้สนใจ อยากจะเข้ามาเล่นอ่ะเอาแบบง่ายๆเลยคนที่ไม่มีความรู้เลย อยากจะเพิ่งเข้าวงการนะครับ วงการสามเหลี่ยม Rotary นะครับ ผมขอพูดจากประสบการณ์ผมนะครับ ผมทำงานที่อู่ Rotary ชื่อดังแห่งหนึ่ง แต่ผมไม่บอกนะครับว่าเป็นอู่ไหน เพราะว่าผม <laughs> ไม่เอ่ยถึงนะครับ ถ้าเขาไม่ได้อนุญาต เพราะฉะนั้นผมจะฮุบไว้ก่อน แต่ถ้าใครที่รู้จักผมก็อาจจะพอเดาไว้แล้วว่าผมทำงานที่ไหน เพราะฉะนั้นความรู้ที่ผมมีเนี่ยเกี่ยวกับ Rotary เนี่ยอ่าไม่โม้นะครับ ไม่โม้ ไม่ได้เอามาจากอินเทอร์เน็ต หรือไม่ได้มั่วทรงขึ้นมา เป็นสิ่งที่ได้รับจากการประสบการณ์การทำงานล้วนๆ เกี่ยวกับเครื่องยนต์ Rotary ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดต่อไปเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าสิ่งที่ผมพูดถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ Rotary Rx7 Rx8 หรือเครื่องยนต์ Rotary ทั้งหมดเนี่ยใช้งานประจำวันได้ไหมได้สิครับไอ้เหี้ยคือถามโง่ๆอะครับคือคุณถามโง่มากเลยถ้ารถเครื่องยนต์พวกเนี้ยมันผลิตออกมาแล้วใช้งานประจำวันไม่ได้เขาจะผลิตออกมาทำซากอะไรครับผมถามหน่อยงั้นเขาก็ผลิตออกมาเพื่อเป็นรถแข่งอย่างเดียวสิจริงป่ะเขาจะทำ production line ออกมาให้รถบ้านมีทำไมอะไอ้คุณถามโง่มากเลยอะ <laughs> แต่ผมพูดตามตรงนะผมไม่ได้ด่าแต่นี่คือสไตล์ผมก็คือมันเป็นคำถามโง่ๆอะครับคือมันใช้ได้แล้วครับใช้ได้โคตรดีเลยด้วยแต่ขึ้นอยู่กับว่าคำเดียวนะขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเงินหรือเปล่าฟังผมฟังคำผมให้ดีนะใช้งานได้สะดวกและดีด้วยแต่คุณมีเงินหรือเปล่าอันนี้เรากำลังพูดถึงรถธรรมดาเครื่องธรรมดาที่ได้ที่ไม่ได้ทำการ modify ที่สูงมากหรือเวอร์วังเช่นไม่ได้บิด port ไม่ได้ทำ port ไม่ได้ street port เดิมๆเลยครับเดิมๆเลยแค่แค่อาจจะมี V-mount นะครับระบายความร้อนแต่ไม่ได้ทำ port นะครับไม่ได้บิดไม่ได้ street หรือจะไม่ได้ พี พี port อะไรก็ตามนะครับขี่ได้ง่ายมากและโคตรสบายแต่มีแค่สองอย่างที่คุณควรคำนึงถึงนะครับคือค่าน้ำมันแล้วก็พวก clearance การ maintenance ต่างๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกหรืออย่างที่ใครๆทราบหรือไม่ทราบไปแล้ว Rotary เป็นรถที่กินน้ำมันมากนะครับมากแล้วก็ไม่ใช่แค่กินน้ำมันอย่างเดียวกินน้ำมันเครื่องด้วยนะครับกินน้ำมันเครื่องด้วยมากๆนะครับถ้าเป็นรถที่ผมพูดตามตรงนะครับถ้าเป็นรถที่ Modify มาในระดับหนึ่งไม่ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ย ทั้ง street หรือ Bridgeport เนี่ยส่วนใหญ่เขาถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งกันที่ สองพัน โล สามพัน โลนะครับถ่ายทิ้งเลยนะครับ เพราะ Rotary เนี่ยเป็นเครื่องที่ผมพูดเลยว่าใช้น้ำมันเครื่องเปลืองเหี้ยๆแล้วก็กินพอสมควรแล้วคุณต้องคอยหมั่นหมั่นเช็คน้ำมันเครื่องเสมอ เพราะถ้าคุณไม่เช็คเมื่อไหร่มันมีสิทธิ์หายและถ้าเมื่อไหร่ที่มันหาย คุณเตรียม น็อกได้เลยครับเครื่องพังแน่นอนผมการันตีนะครับ ส่วนเรื่องอ่า รายละเอียดการลงไปที่ว่าทำไมมันกินน้ำมันเครื่องผมไม่อธิบายเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ผมอธิบายแค่คร่าวๆให้แบบเพื่อนคุยกันนะครับ ไม่ได้ลงวิชาการลงลึกมาก เพราะว่าฉะนั้นผมจะอ่ะเพราะฉะนั้นผมจะแยกไปทำอีกคลิปหนึ่ง โอเค กินน้ำมันเครื่องกินน้ำมันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาคุณใช้งาน Rotary เนี่ยผมแนะนำนะครับให้ใส่ Auto Lube จะค่อนข้างโอเคเพราะว่าอย่างที่บอกหรืออย่างที่รู้กันคือเครื่องโลเนี่ย มันเป็นเครื่องที่เผาไหม้ให้ตายยังไงก็เผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีพวกเขม่าพวกเศษพวก ส้นตีนไฮอะไรเนี่ยหลงเหลืออยู่แน่นอนมันก็จะสะสมสะสมไปเรื่อยจนเป็นตะกอนพอมันเป็นตะกอนมากๆมันจะเป็นส่วนที่ทำให้เครื่องคุณพังนะครับเพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหานี้ด้วยทำการใส่ Auto Lube เข้าไป นะครับ Auto Lube คืออะไร Auto Lube ก็คือ ทู ที อะครับที่ใส่ในรถมอเตอร์ไซค์สองจังหวะถามว่าใส่แล้วช่วยอะไรใส่แล้วทำให้การเผาไหม้มันสมบูรณ์ขึ้น ลดพวกเขม่าพวกคราบพวกอะไรที่จะสะสมภายในเครื่องนะครับต่างๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการขี่ Rotary ไม่ว่าคุณจะขี่รถอะไรก็ตามที่มีเครื่องยนต์ Rotary เนี่ยอย่างน้อยนะครับอาทิตย์หนึ่งหรือวันหนึ่งเนี่ยคุณต้องขี่ให้ถึง red line มันนะครับให้ถึง red line เข้าใจคำว่า red line ป่ะขี่ให้ถึงรอบ red line มันนะเพื่ออะไรเพื่อ เป็นการเป่า สิ่งที่ตกค้างเขม่าต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่ออกไปให้หมดนะครับ ทำให้รถคุณเนี่ย มันพูดง่ายๆคืออยู่ไปได้นานๆและใช้งานได้นานขึ้นนี่คือเคล็ดเคล็ดลับนะครับอาจจะมี แค่บางคนที่รู้แต่ส่วนใหญ่อะไม่รู้หรอกถ้าคุณไม่ได้เล่นนะครับมันเป็นความรู้ที่ง่ายคือ คุณไม่สามารถหาที่ไหนได้นะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเล่นอะไรเงี้ย ผมก็มาบอกให้ฟรีๆนะครับเพราะอยากให้ทุกคนเพื่อนๆเนี่ยมาเล่น Rotary กันเยอะๆมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเหมือน ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะครับทุกวันนี้คือก็อย่างที่เห็นนะครับเอาไปวางกระบะมั่งวางรถเก๋งมั่งวางนู่นวางนี่มั่งวางได้หมดนะครับ แต่อย่างที่บอกคือ Rotary อ่ะมันมันดีนะครับขี่สนุกเสียงเพราะ เหมาะแต่ว่าคำพูดเลยนะข้อเสียมันคือเหมาะกับคนมีเงิน คุณไม่มีเงินเนี่ย ผมแนะนำอย่าสร้างภาระให้ตัวเองดีกว่านะครับ คือถ้าพูดตามตรงตอนนี้ Rx7 มันก็ราคาลงมาแตะแตะจับตบ แตะต้องได้จับต้องได้อะพูดอย่างนี้ดีกว่านะคือล้านห้า ล้านปลายอย่างเงี้ยมีให้เห็นแล้ว แต่ก่อนนี้ไม่มีนะ แต่ก่อนต้องมี สอง ปลาย สอง กลาง สาม ต้นนะครับนะครับ ช่วงนี้ เก้าสิบ ลงมาเยอะ เซเว่นก็ลงมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจับต้องได้ก็แนะนำนะครับ โอกาสมันก็มานะครับ ส่วน Rx8 นี่คือง่ายมาก ทุกวันนี้คือคนเล่น Rx8 เยอะ เพราะว่ามันจับต้องง่าย ถามว่าทำให้แรงได้ไหม มันก็แรงได้นะ คือสบายเลยแหละนะครับ แต่ถามว่าแรงเวอร์วังเท่า เจ็ดไหมก็ไม่ เพราะว่าเนื่องด้วยตัวเครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับ ทำให้แรงเท่ากับ เจ็ด คงไปเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าทำให้แรงก็แรงได้ ขี่สนุกคือสนุกเลย แล้ว body มันถูก Gen หนึ่งก็ประมาณ สามสี่ แสนมีให้เห็นแล้ว ส่วน Gen สอง Gen สาม ก็จะประมาณ ห้าถึงเจ็ด แสน ซึ่งมันราคาโอเค จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เต็ม ผมเลยมองว่าทุกวันนี้คนหันมาเล่น แปด กันค่อนข้างเยอะ สำหรับใครที่อยากเล่นผมแนะนำนะ ถ้างบไม่ถึง เจ็ด เล่น แปด ก็ได้ครับ เล่น แปด แล้วถ้าคุณเป็นคนชอบความแรงนะครับ ผมก็แนะนำเล่น แปด เอาเครื่อง เจ็ด มาวางก็โอเคเหมือนกัน แต่คุณรับได้ไหมเรื่องราคาก็อีกเรื่องหนึ่ง ทำได้หมด ก็จะประมาณนี้สำหรับสิ่งที่ผมอยากแนะนำทุกคนที่อยากมาเล่นนะครับ เครื่อง Rotary ทั้งหลายนะ Rotary มันวางได้ทุกรถทุกคันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ใช้พื้นที่น้อยมาก เพราะเครื่องมันเล็ก แล้วก็น้ำหนักเบา ในน้ำหนักที่เบาเนี่ยมันสร้างมันสร้างกำลังได้สูงกว่าใน ซี ซี ที่มันมี เพราะว่าการจุดระเบิดหนึ่งรอบของมัน ก็เท่ากับมันจุดสามรอบของพวกเครื่องลูกสูบ เข้าใจป่ะ เพราะมันเป็นสามเหลี่ยม ตามนั้นนะ ผมไม่ลงลึก คลิปหน้าค่อยว่ากันอีกที คลิปนี้ผมอธิบาย เพราะฉะนั้นหลักๆนี่คือเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ สบาย ใช้งานชีวิตประจำวันสะดวก ยกเว้นคุณจะ modify สูง ถ้าคุณ modify สูงก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่อยู่ที่ว่าใจคุณถึงหรือเปล่า พูดง่ายๆคือใจคุณได้ ใจคุณถึง คุณยอมรับภาระหรือความลำบาก คุณก็ใช้เลย เพราะว่าเหมือนผมอะ อะ พูดง่ายๆเหมือนผม ผมเคย ก็เคยมีรถที่ผู้ใช้งานพูดตรงๆ ใช้งานลำบาก แต่ผมแม่งใช้ทุกวันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผม เพราะว่าอะไร ผม ผมใจรักแล้วผมชอบ ผมเป็นคนพูดตามตรงนะ ไม่ได้เอารถมาขี่ มีรถแล้วจอดทิ้งไว้ปีหนึ่งขับสองทีสามที ไม่ ผมเป็นคนใช้ทุกวัน เดินทางไกล ไปกลับวันละร้อยโลตลอดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นผมการันตีเลยว่าแม่งชิลสบายนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเงินหรือเปล่า ฟังคำผมนะ คุณมีเงินเติมน้ำมันหรือเปล่า แต่ก่อน Rotary กินน้ำมันจริง สามสี่ โลลิตร ห้าโลลิตร มีให้เห็น เพราะแต่ก่อนเทคโนโลยีต่างๆ กล่องต่างๆ มันห่วย มันเหี้ยนะครับ พูดตามตรง แต่ก่อนแม่ง Power เอฟ ซี Epcon อย่างเงี้ย Epcon มันก็ไม่ดีนะ พูดตามตรง ไม่ได้ดีถึงทุกวันนี้ ส่วนนี้กล่องนี่มีให้เลือกเยอะนะครับ FuelTech อ่า Max อี ซี ยู นะครับ Link อ่า Motec แม่งมีหมดนะครับ ตั้งแต่ราคาต่ำไปถึงสูง แล้วกล่องมันปรับจูนได้ค่อนข้างเยอะ ปัญหาอะไรต่างๆ ที่เคยมีของโลเนี่ย มันแก้ได้หมดนะครับ ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วง คุณแค่กำเงินน้ำเตรียมค่าน้ำมันเนี่ย กำเงินเตรียมค่าน้ำมันเครื่อง ค่า maintenance ต่างๆ ค่า auto lube ไปด้วยก็พอ แค่นั้นแหละ ใช้งานง่ายมาก ใครมีคำถามอะไรเนี่ยถามผมหลังไมค์ได้หรือว่าเม้นถามมาเลยผมตอบทุกเม้นต์นะครับผมพูดเลยผมตอบทุกคอมเมนต์ จะมาในรูปแบบไหนผมก็ตอบแต่ถ้ามากวนตีนผมก็ตุกกวนตีนกลับนะ เออ สงสัยอะไรถามได้ครับเพราะว่า ของพวกเนี้ยผมอยากให้ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆพูดอย่างนี้ดีกว่า อะไรที่มันจับต้องได้เนี่ยเออคนมันก็จะเล่นกันมากขึ้นผมพูดตามตรงเสน่ห์ของมันมันสนุกครับมันเป็นโลกที่สนุกมาก เสียงได้ feel ได้ทุกอย่างดีหมดทำแรงก็โหดนะครับ balance ก็ดีเพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆมาเล่น Rotary กันเยอะๆครับ ใครสงสัยอะไรยังไงค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่ถามผมได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า